ครับผมเรามาดูครับผมพิเศษใหม่นะครับอ่า จะเป็นไม้ขี้เหล็กอีกตัวนะครับหยดน้ำกลมนะครับนี่สามคอนแทคโป่งไฟฟ้าสวยๆนะครับ น้ำกลม ตัวนู้นครับไม้รักครับผมนี่สวยๆนะครับ นี่ ครับ หัวขาวแดงนะครับ สวยนะครับทั้งสอง นี่นะครับ ครับไม้ท่อนเดียวนะครับสวยๆนะครับไม้ท่อนเดียวนะครับ นี่ นี่นะครับ ตัวหนึ่งนะครับนี่ สวยนะครับนี่ ไม้รักนะครับแดงนะครับ นี่ ครับ ไม้ขี้เหล็กไม้รักนะครับผม และนะครับมาดูอีกคู่หนึ่งนี่นะครับไม้ประดู่นะครับไม้ประดู่ นะครับ ทรงกีตาร์แหลมนะครับขายดีนะครับสวยๆนะครับ อ่าเป็นคู่เลยชอบหัวหงหรือหัวนาคนะครับ ค่าสั่งหัวหงกับหัวนาคนะครับนี่สวยมากนะครับ ไฟฟ้าสามคอนแทค นะครับ นี่ ไม้ท่อนเดียวนะครับไม้ท่อนเดียว นะครับ สวยมาก นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับพินเสร็จใหม่ๆเตรียมจะส่งลูกค้านะครับ นี่ ครับ ไม้ประดู่นะครับ ไม้รักไม้ขี้เหล็กนะครับอะไรพิเศษใหม่เตรียมจะส่งลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าที่สอบถามมาก็สอบถามมาได้ครับผมโป่งไฟฟ้าสามพันแอก สามพันห้าร้อยนะครับ นี่สวยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ